ประชุมวันนี้ประกอบด้วย 8 หน่วยงานด้วยกันครับ ประกอบด้วยกองบัญชาการตำรวจปราบปรามเข้าร่วมทุกกองบัญชาการครับ ในส่วนของกองครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับที่มาประชุมที่นี่ก็เนื่องจากกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดก็เป็นฝ่ายเลขา นะครับของตมนะครับในการใด ก็มาด้วยเรา3คนนะครับก็ มาดูแลงานหนังสือมอบงานก็คงเป็นของพวกเราแล้วนะครับ ก็เพียงแต่อยากจะเมื่อวันที่31พฤษภานั้น ผมก็ตรวจสอบผลการปฏิบัติการของหน่วย ก็เป็นไปตามมาตรการต่างๆที่เราเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องรับผิดชอบโดยเฉพาะมาตรการที่1กับมาตรการที่2ในจำนวน6มาตรการที่ปปส.ได้ดำเนินการไว้นะครับ ก็การป้องกันรวมถึงกระบวนการในการที่จะดำเนินการเกี่ยวกับการติดตามผู้ปฏิบัตินะครับก็เป็นเรื่องที่ มีความพอใจนะครับก็ได้กราบเรียนท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมานั้นในการที่จะพิจารณาแต่งตั้งที่จะมาถึงเร็วๆนี้นะครับในส่วนของยาเสพติดที่เป็นรองผบ.ตร.ปส.ในการที่จะนำเสนอผลงาน ของรองผู้บัญชาการร1ถึง9มานะครับเพราะว่า ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะมาร่วมที่ต้องทำยังไงต่อนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะคุยกันและในช่วงนี้ท่านรองรู้จักท่านช่วยวินัยมีอะไรเชิญครับกันนะครับก็เชิญวาระต่อไปครับ
ลงวันที่ 26 พฤษภาคม 2557 ดังนี้ 1
เรื่องของการมอบนโยบายปราบปรามยาเสพติดในวันนี้นี่จะเน้นไปที่เรื่องไหนเป็นพิเศษครับ
คือเราจะเข้าดำเนินการกับชุมชนนะครับซึ่งมีปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดอยู่ในขณะนี้หรือชุมชนริมทางรถไฟนะครับอย่างที่นครศรีธรรมราชหรือที่คลองเตยนะครับรวมถึงชุมชนริมคลองอีกบางส่วนซึ่งเราก็มีข้อมูลข่าวสารชัดเจนว่าการแพร่ระบาดของยาเสพติดนั้นยังมีลักษณะที่ค่อนข้างจะรุนแรงเพราะนั้นการดำเนินการหรือการประชุมในวันนี้ก็จะเร่งรัดนะครับแล้วก็จะมาแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติในภาพรวมกับภาคต่างๆนะครับที่เราจะต้องเข้าดำเนินการในการดำเนินการนั้นเราเมื่อเรามีเป้าหมายชัดเจนนะครับกระบวนการในการดำเนินการก็จะมีการปิดล้อมเอ็กซเรย์เชิงรุกนะครับถ้าหากว่าชุมชนใดที่มีลักษณะของความรุนแรงในการแพร่ระบาดของยาเสพติดค่อนข้างเยอะยังมีกลุ่มพ่อค้ารายย่อยก็จะมอบหมายให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนั้นเป็นเจ้าภาพบูรณาการกับทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครองและก็ปปส.นะครับบูรณาการกำลังเข้าดำเนินการก็ขอยืนยันนะครับว่านโยบายสำคัญของท่านรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือการดำเนินการกับสภาพปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนเสื่อมโทรมนะครับที่มีลักษณะ จำเป็นอย่างยิ่งที่ตำรวจเองจะต้องเข้าไปดำเนินการและก็เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามดูแลก็อยากจะกำจัดยาเสพติดให้หมดไปจากชุมชนเหล่านี้ก็เป็นลักษณะของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยตรงที่ได้รับจากการแพร่ระบาดการค้าขายยาเสพติดแล้วก็มีผลอาชญากรรมที่เกี่ยวเนื่องจากปัญหายาเสพติดอีกมากมายตามมา สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะดำเนินการอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะประเมินผลในการดำเนินการนะครับเมื่อครบ 90 วันนะครับก็เป็นความตั้งใจสำหรับชุมชนคลองเตยนั้นจากการที่ได้ลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ที่เกี่ยวข้องก็มีความจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการนะครับขณะนี้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกับตำรวจนครบาลโดยเฉพาะกองบังคับการตำรวจภูธร ของการตำรวจนครบาล 5 และก็ฝ่ายทหารในพื้นที่ก็กำลังพิจารณาดำเนินการนะครับก็คงจะเข้าดำเนินการกับเป้าหมายในหลายๆส่วนด้วยกันในเร็วๆวันนี้ครับ
20 ชุมชนนี่มีการ
คือขณะนี้เราแบ่งอย่างนี้นะครับคือทั้ง 20 ชุมชน สำคัญที่เราจะต้องเข้าดำเนินการในหลักเชิงบูรณาการโดยให้กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเป็นเจ้าภาพก็จะมี 2 ชุมชนหลักในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วก็ในพื้นที่แต่ละภาคก็จะมีอีก 2 ชุมชนซึ่งก็จะกระจายไปตามจังหวัดต่างๆที่มีลักษณะความรุนแรงนะครับ เช่นเดียวกับชุมชนรถไฟของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เราดำเนินการไปแล้วก็แต่ละภาคก็จะมีจังหวัดซึ่งผมเชื่อว่าชุมชนเหล่านี้เนี่ยพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปก็เข้าใจอยู่แล้วหรือรับรู้ได้นะครับถึงการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนดังนั้นเราก็จะเข้าดำเนินการขอให้พี่น้องประชาชนได้สบายใจได้แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับข้อมูลข่าวสารต่างๆที่แจ้งเข้ามานะครับทำให้เราสามารถมีข้อมูลที่ค่อนข้างจะครบถ้วนเกี่ยวกับลักษณะของชุมชนที่เราจะต้องเข้าดำเนินการในเร็วๆนี้ครับ ชุมต่อเลยนะ
ครับพี่
ให้ไปข่าวได้แล้วนะพี่
ภาพแวดล้อม
ใช่สภาพแวดล้อมกายภาพให้มันยั่งยืน แต่ว่าตำรวจก็จัดสายตรวจเข้าไปดูแลอะไรต่างๆอย่างเงี้ยก็เหมือนใน 20 แห่งที่เราจะทำเนี่ยเราต้องเคลียร์ก่อน
คือ step เดียวกันหมายความว่าถ้าเคลียร์ตรงไหนขาวเสร็จแล้วปุ๊บลงไป
มอบให้ทางจังหวัดลงไปพัฒนาต่อ
สภาพแวดล้อม
สภาพแวดล้อมร่วมกับเจ้าของพื้นที่ รู้แล้ว